สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยว วันนี้เรามาตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวเยอรมันที่มีชื่อว่ามักเขาท่องเที่ยวผจญภัยไปมาหลายประเทศ โดยการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคู่ใจ และได้ตั้งชื่อให้กับรถของเขาว่าอีฟ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับมากๆเลยค่ะ และทุกคนสามารถไปกดติดตามและดูคลิปการผจญภัยของเขาได้ที่ช่อง Mark Travers ได้เลยนะคะแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่เพิ่มเติมคำอธิบายค่ะ เขาข้ามเขตแดนจากประเทศจีนเข้ามาประเทศลาวกับเพื่อนๆของเขาโจเอลและเอริกาและสิ่งต่อไปนี้จะเป็นการเดินทางที่ท้าทายครั้งยิ่งใหญ่เพราะที่นี่ถนนดูน่ากลัวมาก แผนการเดินทางของเขาคือจะไปเมืองหลวงของลาวแล้วเขาจะข้ามไปประเทศไทย และก่อนจะได้ข้ามไปประเทศไทยเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเขาจะเจอกับอะไรบ้าง เขาเอ่ยอย่างกังวลใจนิดหน่อยค่ะ เขาขี่รถมาหาเพื่อนๆที่รอเขาอยู่เขาทักทายและพูดคุยถึงเส้นทางว่ารถ GS ของโจเอลกันน้ำไหมเพื่อนเขาตอบว่า GS ของเขากันน้ำ 100% แต่สำหรับตัวของเขาเองไม่กันน้ำ555เขาก็บอกโจเอลว่าโอ้ใช่เราจะไม่เป็นไรเราสบายดีมันแค่แอ่งน้ำเล็กๆเพื่อนเขาบอกว่าผมชอบลุยแอ่งน้ำเล็กๆสนามและโคลนเล็กๆเป็นสิ่งที่เขาชอบมากผมชอบลุยโคลนมากเลยล่ะแต่แอ่งน้ำที่จะต้องเจอนี้ทำให้มาร์คไม่มั่นใจเลยเพราะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเขาไม่กันน้ำแน่นอน เขาพูดติดตลกว่าสิ่งเดียวที่ผมทำไม่ได้ก็คือหยุดลงน้ำตราบใดที่เขายังวิ่งต่อไปได้ก็คงไม่มีปัญหาขออย่างเดียวอย่าได้เจอแอ่งน้ำลึกเป็นพอเขาตั้งระบบ GPS เพื่อนำทางด้วยโทรศัพท์และจุดหมายปลายทางของเขาในวันนี้คือหลวงพระบางแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะไปไกลได้แค่ไหนค่ะเหมือนระบบ GPS ของมอเตอร์ไซค์ของเขามีปัญหานิดหน่อยเขาไม่อยากเสี่ยงที่จะใช้มัน เขาพูดกับเพื่อนๆว่าระยะทางไปหลวงพระบางอยู่ที่290 กิโลเมตรระหว่างทางเราอาจได้แวะที่อื่นก่อนถึงหลวงพระบาง แล้วทุกคนก็เตรียมพร้อมออกเดินทางเขาพูดว่าไปกันเถอะไปลุยโคลนกัน โอ้พระเจ้าถนนที่เต็มไปด้วยแอ่งน้ำและโคลนตมและรถบรรทุกมากมายมุ่งหน้าผ่านชายแดนที่นี่วันนี้จะเป็นวันที่ท้าทายของเขาและอีฟเธอต้องได้เลอะโคลนอย่างแน่นอน ความแออัดของรถใหญ่บนถนนที่เคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆบางคันก็จอดสนิทตรงข้างทางเขาต้องขี่รถไปอย่างระมัดระวังฝ่ารถบรรทุกมากมายออกไป โอ้นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นแอดคิดว่าถ้าใครมาใช้ถนนในประเทศลาวช่วงหน้าฝนได้คนนั้นจะต้องมีความอดทนสูงและต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเลยค่ะ และส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวแนวผจญภัยจากชาติตะวันตกพวกเขาชอบความท้าทายและความลำบากอยู่เสมอ เขาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างช้าๆที่นี่คงเป็นที่ตรวจรถหรือที่ผ่านทางโอ้ถนนมีแต่น้ำโคลนเละเทะเต็มไปหมดเลยล่ะ ถนนดินแดงที่เต็มไปด้วยโคลนทำให้เขาไม่อาจใช้ความเร็วได้เลย และทางข้างหน้าที่มองเห็นถึงกับทำให้เขาต้องร้องหาพระเจ้า โอ้ my god ถนนที่นี่ โอ้พระเจ้า และนี่คงจะเป็นวันที่แสนจะยาวนานของเขา พวกคุณดูถนนนั่นสิ ถึงแม้ทางจะลำบากแค่ไหนเขาก็คงต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะเขาไม่มีเส้นทางอื่นให้เลือกอีกแล้วล่ะค่ะ และเขาต้องอุทานอีกครั้งว่า โอ้ my god เขาได้แต่ตะลึงกับถนนที่อยู่ตรงหน้าของเขา โอ้พระเจ้าของฉัน เขาได้แต่คร่ำครวญออกมา โอ้ไม่อยากเชื่อเลยว่าถนนมันจะเป็นอย่างนี้ เขาได้แต่ถอนหายใจเฮ้อตลอดเวลา และเขาได้กล่าวออกมาว่า ถนนที่เราขับขี่มันเป็นถนนที่ไม่ใช่ถนนเลยนะ เขาคอยมองเพื่อนอยู่บ่อยๆ ว่าเป็นอย่างไรบ้างด้วยความเป็นห่วงนั่นเองค่ะ การเดินทางในวันนี้ถือว่ายากลำบากมากสำหรับเขา แล้วทั้งเขาและเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดพักคุย และเตรียมลุยจุดที่ยากที่สุดมันก็คือแอ่งน้ำที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ มาร์คหันไปถามโจเอลด้วยรอยยิ้มเจือความท้าทาย นายพร้อมหรือยังสำหรับการลุยโคลนและแอ่งน้ำตรงหน้า เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นท่ามกลางเส้นทางที่เต็มไปด้วยดินที่เละและน้ำขังเหมือนพวกเขารู้ดีว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความมันที่แท้จริง โอ้พระเจ้า เมื่อเทียบกับเนปาลแล้ว สถานที่แห่งนี้ราวกับอีกโลกหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นมนุษย์ในดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดและเหนือความคาดหมาย โอ้ my god เขาพึมพำออกมาอีกครั้งทั้งทึ่งทั้งงงและตื่นเต้นไปพร้อมกัน เขาต้องขี่รถอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะถนนมีแอ่งน้ำมากมายอยู่ตลอดเส้นทาง เขาบอกว่าการขับขี่หลบหลีกหลุมบ่อโคลน รถมอเตอร์ไซค์ของเขาไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมันเบาและคล่องตัวสุดๆ แต่สำหรับโจเอลกับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ของเขา นั่นอีกเรื่องหนึ่งเลย ด้วยน้ำหนักที่มากและขนาดที่ใหญ่โตแค่คิดก็รู้แล้วว่าการขับขี่รถบนเส้นทางโคลนแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ หลังจากขี่ฝ่าผ่านแอ่งน้ำและโคลนตมมาได้สักระยะมากก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคใหม่ ทางแคบสุดๆที่มีรถใหญ่วิ่งสวนเข้ามาเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องแทรกตัวเข้าไปตรงกลางช่องแคบๆนั้นขี่ฝ่าออกมาด้วยความระทึกสุดขีดจนเขาต้องอุทานออกมาว่า นี่มันบ้าไปแล้ว มันไม่มีทางให้ไปเลย No no นี่มันอะไรกันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย เส้นทางเบื้องหน้าเต็มไปด้วยแอ่งน้ำโคลนและหลุมลึกเป็นบ่อ ไม่มีทางให้หลบหรือเลือกขี่อย่างสะดวกเลยมาร์คต้องขี่ตามหลังรถบรรทุกคันใหญ่พยายามมองหาจังหวะที่จะเร่งแซงขึ้นไป แต่ด้วยสภาพถนนที่เละเทะและมีรถใหญ่มากมายจนแทบไม่มีที่ให้รถเขาวิ่งเลยนี่ไม่ใช่การเดินทางที่ธรรมดาเลยล่ะ เขาหยุดรถเมื่อมาถึงแอ่งน้ำที่กว้างเต็มพื้นที่ถนนเขาหันไปบอกโจเอลว่าโอ้นี่มันบ้ามาก แต่เราต้องลุยไปเราหยุดไม่ได้ โอ้ my god เราต้องไป ใช่เขาต้องฝ่าแอ่งน้ำนี้ไปเท่านั้น แต่เขาก็มีความกังวลใจมากเหลือเกินกับรถมอเตอร์ไซค์ของเขา มาร์คตัดสินใจขี่รถฝ่าเข้าไปในแอ่งน้ำขนาดใหญ่ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยหัวใจที่ระทึกและกังวลใจมากที่สุดเขาขี่ตามหลังรถใหญ่มาเรื่อยๆระดับน้ำสูงพอประมาณเขาจึงตัดสินใจเลือกที่จะแซงข้างรถบรรทุกคันโตทันทีตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเกือบจะมิดคันรถของเขา โอ้โอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคู่ใจของเขาเครื่องมันจะดับไหมนะ เขาพยายามดันให้รถเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะมันติดหล่ม แต่มันก็ยากเย็นเหลือเกิน เขาพยายามใช้แรงทั้งหมดที่เขามีแต่มันก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ เขาทั้งเหนื่อยทั้งหอบแทบหายใจไม่ทันเลยล่ะ เขาพยายามขยุ้มรถอย่างแรงๆหลายครั้งให้รถมันเคลื่อนตัวออกมา มันเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเขามาก มันเป็นการผจญภัยที่เกินจะคาดคิดได้เลยค่ะ เขาพยายามโยกรถขยับรถอย่างแรงไปมาอย่างนี้ ซ้ำๆจนเขาแทบจะหมดแรง แต่เขาก็ยังไม่ท้อถอยทำมันต่อไป โอ้โห แอดเห็นแล้วอดสงสารเขาไม่ได้เลยค่ะ สู้ๆนะคะ เขายังคงพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช้วิธีแบบเดิมๆอยู่อย่างนั้น แต่รถยังคงจมอยู่ในหลุมโคลนลึกราวกับไม่มีทางออก เขาใช้ความพยายามทั้งกายและใจเท่าที่เขามีมาร์คไม่คิดยอมแพ้ขย่มและโยกรถอย่างแรงและในที่สุด มันก็ขยับ รถค่อยๆ หลุดออกจากหลุมโคลนอย่างช้าๆ ก่อนจะพุ่งตัวไปข้างหน้า เขาทั้งเหนื่อยทั้งเปียก แต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ชัยชนะเล็กๆ กลางดินโคลนที่เขาเป็นคนคว้ามาเอง มาร์คพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากแอ่งน้ำด้วยความระมัดระวัง ทุกจังหวะของล้อเต็มไปด้วยความกังวลเขามองรถไฟฟ้าคู่ใจด้วยใจระทึกพลางพึมพำเบาๆ โอ้ โอ้ ขออย่าให้มีอะไรเสียหายเลย แต่ในใจของเขายังไม่แน่ใจเลยว่าเครื่องจะรอดหรือไม่ มาร์คจอดรถดูสภาพรถและสภาพของเขาซึ่งดูไม่ได้เลย เขาต้องหาที่จอดที่ปลอดภัยมากกว่านี้ เพื่อจะได้หยุดตรวจเช็คอุปกรณ์และสัมภาระทั้งหมดเขาอยากรู้ว่ามีอะไรเสียหายจากการลุยแอ่งน้ำลึกหรือไม่แม้จะขี่พ้นมาได้แล้ว แต่ความกังวลก็ยังไม่หายไป เขารู้ดีว่าในทริปแบบนี้แค่ความเสียหายเล็กๆ ก็อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ เขาได้ที่จอดรถที่ปลอดภัยแล้วเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ยังเหนื่อยหอบว่าเมื่อครู่รถและตัวเขาช่วงท่อนล่างจมอยู่ในน้ำโคลน และนั่นเองที่ทำให้กล้องในกระเป๋ากางเกงเขาเปียกหมดเลยล่ะ เขาหยิบกล้องออกมาเช็ดทำความสะอาดให้มันแห้งสนิท ปัญหาใหญ่ของเขาคือถ้าเขาปิดเปิดสวิตช์เครื่องมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ด้วยขาตั้งข้างเขาอาจจะสตาร์ทรถไม่ได้อีกเลย เขามั่นใจว่ามันสตาร์ทไม่ติดแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้นโจเอลและเอริก้าก็มาจอดรถใกล้กับเขามาร์คเล่าให้โจเอลฟังด้วยสีหน้าเป็นกังวลว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเขาจมน้ำเกือบทั้งคัน และตอนนี้เขาไม่สามารถดับเครื่องได้เลย เพราะหากดับเครื่องลงเมื่อไหร่รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทขึ้นมาได้อีก โจเอลรับรู้ถึงสถานการณ์และความกังวลใจของมาร์คได้เป็นอย่างดี มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเขาดูสภาพย่ำแย่ และดูเหมือนว่าบนหน้าจอยังคงแสดงรหัสข้อผิดพลาดอยู่ หากเขาใช้ขาตั้งข้างตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวรถแล้วว่าจะดับเครื่องไปเลยหรือไม่ แต่ถึงจะเจอปัญหาเยอะแค่ไหน มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเขาก็ยังพอวิ่งต่อไปได้อย่างน้อยตอนนี้มันยังไม่ดับนั่นแหละคือสิ่งสำคัญ เขาหันไปมองรถพูดกับตัวเองเบาๆ เหมือนกำลังให้กำลังใจ ลุยต่อไปนะไอ้ลูกผู้ชายสุดโหด เขายิ้มฝืนๆแล้วพยายามคิดบวก น่าจะโอเคแล้วล่ะตอนนี้ อย่างน้อยรถก็ยังวิ่งได้ แต่แววตาของเขามีความเหนื่อยล้าอยู่มากมาย เขายังพูดติดตลกอีกว่า อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามารถจุ่มลงไปในแอ่งน้ำได้เต็มๆแบบไม่ตาย แล้วก็หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดต่อ เห็นไหมครับ ช่องนี้เรามีอะไรให้เรียนรู้เสมอ เด็กหนุ่มคนนี้เพิ่งขี่มาได้แค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ระยะทางที่เหลืออีก 280 กิโลเมตรยังรออยู่ข้างหน้าเขายิ้มเจื่อนๆพร้อมพูดว่า แค่เริ่มต้นก็แบบนี้แล้ว จะมีอะไรผิดพลาดไปมากกว่านี้ได้อีกละเนี่ย ใช่แล้วครับ ตอนนี้เขาไม่มี ABS แล้วแถมระบบควบคุมการยึดเกาะถนนก็หายไปด้วย แต่มันควรจะมีอยู่นะ เขาบ่นกับตัวเองพลางมองหน้าจอ บางที ถ้าปิดแล้วเปิดใหม่อีกครั้ง มันอาจจะกลับมาก็ได้มั้ง แต่เขาก็ไม่ได้มั่นใจอะไรเลย โอ้พระเจ้าเหมือนเราขี่รถอยู่บนก้อนสบู่เลย มันลื่นไปหมดเขาต้องขับรถอย่างระมัดระวังอย่างมาก เพื่อพยุงรถของเขาไม่ให้ล้มลงไป และนี่แหละ คือเหตุผลว่าทำไมรถบรรทุกถึงขึ้นเนินเขาไม่ได้ถนนมันลื่นสุดๆ นี่อาจเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่แย่ที่สุดของเขาเลยก็ได้นะ และเขาหวังว่าโจเอลและเอริก้ายังคงสบายดี เขาจอดรถแล้วชี้ไปที่ถนนดินโคลนแล้วพูดว่า ถนนมันลื่นมาก ลื่นจริงๆ เขาพูดเสียงจริงจังใช่แล้ว เบนเตือนเขาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่เขาลืมเตือนบอกโจเอลกับเอริก้า เบนบอกเขาว่าได้ขับรถบรรทุกหรือรถบ้านเรียบข้างถนนมาอย่างช้าๆเช่นกัน และไปรออยู่ที่นัดหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปสรรคใหญ่ของการเดินทางในครั้งนี้ คือทางสัญจรที่ยากลำบากก็คงเหมือนกับที่มาร์คบอกไว้ว่า ถนนมันไม่ใช่ถนน แต่สักวันถนนที่นี่คงได้พัฒนาอย่างแน่นอนค่ะ ตลอดเส้นทางก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อแอ่งน้ำก็มีมากมาย เขาขี่หลบหลีกแอ่งน้ำซ้ายขวาไปมา ตรงไหนหลบไม่ได้ก็ต้องลุยลงไปเลยค่ะ โอ้ถนนมันแย่มากมันแทบไม่มีทางดีๆให้เขาขับขี่ได้เลย เรามาร่วมเดินทางและคอยเป็นกำลังใจให้กับเขากันดีกว่านะคะ ว่าถนนดินโคลนนี้จะสิ้นสุดที่ตรงไหนกันค่ะ ก่อนจะสิ้นสุดถนนดินโคลนเขาก็พูดว่าโอมันแย่มากและสกปรกมากๆเลย ถนนเริ่มเปลี่ยนสภาพจากถนนดินโคลนมาเป็นถนนลาดยาง ถึงจะมีชำรุดบ้างอยู่หลายแห่ง แต่ถือว่าถนนดีใช้ได้เลยล่ะ และโชคดีที่ถนนมันแห้งและไม่มีน้ำขัง เขาจึงเร่งความเร็วของรถได้เป็นอย่างดี มาร์คบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาไม่ได้ปิดเครื่องเลยในระยะทาง 60 กิโลเมตร แล้วรถของเขายังมีขึ้นรหัสข้อผิดพลาดอยู่ตรงที่หน้าจอตลอดเวลา ไม่มีระบบนำทาง และระบบยึดเกาะถนนทุกอย่างยังใช้การไม่ได้ ดังนั้นเขาหวังว่าเมื่อถึงเวลาต้องปิดเครื่องยนต์รถของเขาจะกลับมาเปิดใช้ได้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เบนและจูเลียอยู่ห่างจากที่นี่เพียง 18 กิโลเมตร พวกเราจะไปแวะดื่มกาแฟกันที่นั่น จากนั้นเขาจะได้ดูความเสียหายของอีฟรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าว่ามีอะไรบ้างรวมทั้งกล้องวิดีโอของเขาที่เปียกน้ำด้วยค่ะ เขาคิดไม่ถึงเลยว่าถนนมันจะแย่ได้ขนาดนี้ โอ้ลาวพวกเขาบอกว่าอินเดียไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นลาวแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ยังมีความงดงามของธรรมชาติเช่นกัน ว้าวดูสิธรรมชาติช่างสวยงามจริงๆ และสิ่งหนึ่งคือเสื้อผ้าเขายังคงเปียกอยู่ โอเค เขาจะใช้เวลาในการขี่ 30 นาที ที่จะทำให้ตัวของเขาแห้งสนิท และหวังว่ารหัสข้อผิดพลาดทั้งหมดจะหายไปเอง ซึ่งมันคงเป็นอะไรที่น่ารักมาก มาร์คบอกว่าโจเอลก็มีปัญหากับมอเตอร์ไซค์ของเขาเช่นกัน เพราะมอเตอร์ไซค์โจเอลดับตลอดเวลา และไม่กินน้ำมันเราเลยจะมาช่วยกันดูว่าเป็นอย่างไร เขารู้สึกดีใจมากที่เขามาถึงที่นัดหมายได้อย่างปลอดภัย โอ้รถเขาเกือบจมน้ำตาย ระยะทาง 10 กิโลเมตร มันมีแต่น้ำขังน้ำท่วมถนนเหมือนทะเลสาบเลยล่ะ เขาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เขาลองปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่อีกครั้งมาดูกันว่าจะล้างรหัสข้อผิดพลาดได้หรือไม่ เขากดดูข้อมูลยังคงมีข้อผิดพลาดอยู่ แต่ไม่นานเขาก็กดเคลียร์ออกได้ เขาดีใจเมื่อสตาร์ทรถได้อีกครั้งโอเคมันยังดีอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ติดตั้ง ABS และระบบหน้าจอยังเปิดอยู่ แต่ไม่มีรหัสข้อผิดพลาดขึ้นแสดงแล้ว และได้เวลาออกเดินทางอีกครั้ง เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาใกล้ๆโจเอลแล้วพูดว่าเขาปิดระบบ ABS แต่ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนกลับมาใช้งานได้แล้ว รวมทั้งระบบอื่นๆอีกด้วย ABS ก็คือระบบเซ็นเซอร์ความเร็วและเกี่ยวกับคันเร่งของมอเตอร์ไซค์ค่ะ โอเค ทุกคนสบายดี และพร้อมที่จะลุยกันต่อไป เรามีเวลาอีก 4 ชั่วโมงในการเดินทางเท่านั้น เรามาลองดูว่าจะทำได้ไหม มาร์คพูดอย่างตื่นเต้นว่าผมรู้ว่าพวกคุณเห็นแล้ว แต่ผมเพิ่งดูภาพที่ผมขี่รถผ่านแอ่งน้ำนั้น และอีฟก็จมอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งคัน มันบ้าจริงๆ คุณรู้ไหมที่ผมพูดมาแค่ต้องการบอกว่านี่มันเหลือเชื่อมาก ที่เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจมน้ำ มันเหมือนจะตายแต่มันไม่ตาย แต่คุณรู้ว่าผมหมายถึงอะไร เหมือนจะทำให้มอเตอร์ไซค์จนตรอก 100% 555 และตัวผมก็นั่งอยู่ในน้ำนั่งอยู่สักพักใหญ่ เขาต้องพยายามเป็นอย่างมาก และยิ่งระบบควบคุมการยึดเกาะถนนก็ไม่สามารถใช้งานได้ มันจึงยากมากกว่าเขาจะออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ และนี่คือความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของเขา เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมได้เลยค่ะ และทิวทัศน์ของที่นี่ก็สวยงามมากๆ เมื่อคุณได้ขี่ผ่านป่าไม้ที่เขียวขจีมันทำให้เขารู้สึกดีมาก และอีกอย่างที่ผมต้องบอกพวกคุณผมทึ่งและภูมิใจในตัวโจเอลแมนมากที่เขาขี่ผ่านที่นั่นเหมือนเจ้านายบน GS ตัวใหญ่ๆ เขาอยากทำอย่างนี้ได้บ้างตอนอายุ 70 ปี เขาคงมีความสุขมาก โอ้ my god ตอนนี้เขาแค่หวังว่าจะไม่ต้องเปียกอีกต่อไป และนี่คือนักผจญภัยที่ประเทศลาว โออีฟเธอเก่งมากงานดีมากๆ ความเหน็ดเหนื่อยและความกังวลใจของเขาหายไปหมดสิ้น เมื่อเขาได้สัมผัสกับธรรมชาติอันสวยงามของที่นี่ ป่าเขาตลอดสองข้างทางมันช่างงดงามเสียจริง ๆ รถของเขาสกปรกจนมองไม่เห็นว่าป้ายทะเบียนหมายเลขอะไร มาร์คพูดแบบขำๆว่าป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนอะไรฮ่าฮ่าเขามองรถที่เต็มไปด้วยคราบดินโคลน โออีฟดูสิสาวน้อยคุณสกปรกมาก รถของโจเอลมีปัญหากับตัวสูบฉีดน้ำมัน เขาคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิง การจะหาเปลี่ยนตัวใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ตราบใดที่รถยักษ์ใหญ่ GS ยังวิ่งได้อยู่ก็ดูดีแล้วล่ะ มาร์คขับขี่อย่างมีความสุข และเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่ดีและความงามของธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมโอว้าวมันสวยงามมากเขาชื่นชอบมันจริงๆ มาร์คกับโจเอลพูดคุยกันที่ปั๊มน้ำมันเล็กๆ โจเอลบอกว่าเบนได้สั่งอะไหล่รถให้เขาแล้วคงอีกไม่นานก็จะมาถึงแต่การเปลี่ยนอะไหล่มันยุ่งยากมากทำคนเดียวไม่ได้ มาร์คจึงบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะช่วยคุณเองนะ เราทำมันได้อยู่แล้วล่ะ โจเอลรู้สึกซาบซึ้งมากและขอบคุณมาร์คที่ได้ร่วมเดินทางกับเขามันเป็นอะไรที่ดีมาก มาร์กก็ตอบกับโจเอลว่าเขาก็ชอบมากและสนุกมากที่มีเพื่อนร่วมเดินทาง เขาเริ่มออกเดินทางและพูดว่าคืนนี้เราคงไม่ได้ไปพักที่หลวงพระบาง เราจะพักที่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง แต่เขาจำชื่อไม่ได้ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่มีโรงแรมที่พักดีมาก เหลือเวลาอีกเพียง1 ชั่วโมง และตอนนี้ทิวทัศน์ที่นี่ก็สวยงามมากทุกอย่างดีถนนก็ดี แต่น่าเสียดายที่เขาไม่อาจบินโดรนได้ เพราะแอปถูกลบไปแล้วต้องหาเวลาดาวน์โหลดใหม่อีกครั้ง เขาทึ่งในความงามของป่าไม้ที่เขียวขจี คงเป็นเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยล่ะ พื้นที่ป่าไม้จึงเขียวชอุ่มตลอดแนว เข้าเขตเมืองเขาเห็นสุนัขอยู่ริมทางบ่อยมาก เพราะคนที่นี่ชอบเลี้ยงมัน และที่นี่มีจุดตรวจความปลอดภัยหลายจุด แต่พวกเขาไม่เคยเรียกพวกเราให้หยุดเลย การเดินทางของเขาเป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรต้องกังวลใจอีกต่อไป และแล้วมาร์คกับโจเอลก็มาถึงที่พักตอนมืดค่ำพอดีค่ะ สิ่งแรกที่เขาทำคือการชาร์จไฟฟ้าให้กับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาทันที มาร์คเดินเข้าห้องมาแล้วพูดว่า นี่คือห้องของผมมันดูธรรมดามาก แต่ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เพราะผมรู้ว่าพรุ่งนี้เช้าที่นี่จะมีวิวที่ยอดเยี่ยมให้ผมได้ชื่นชม แล้วเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ระทึกที่ผ่านมาว่าเขายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น คืนนี้เขาคงต้องดูวิดีโอนั้นวนไปวนมาหลายรอบแน่เลย โอมันบ้ามาก เขาภูมิใจในตัวอีฟมากภูมิใจมากจริงๆ จบไปแล้วนะคะกับคลิปดีๆ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่าบ้าเอ้ยมาร์คนั่นไม่ใช่ทัวร์จักรยานนะ นั่นมันเรือใบต่างหากบ้าเอ้ยฮ่าฮ่าคอมเมนต์นี้บอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณจึงยืนห่างออกมาสักพักแล้วคอยดูชาวท้องถิ่นและเส้นทางที่พวกเขาใช้ฝ่าอุปสรรคสุดบ้าระห่ำคอมเมนต์นี้บอกว่านั่นมันดราม่าจริงๆ ตอนนี้คุณคงเรียกอีฟได้อย่างภาคภูมิใจว่ามิสผู้ไม่มีวันจม แค่วิดีโอนี้เพียงวิดีโอเดียวเซโร่ก็ควรมอบจักรยานใหม่ให้คุณฟรีสำหรับการเดินทางครั้งหน้าแล้วล่ะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจีนได้ติดตั้งจุดล้างรถบริเวณด่านเข้าออก คอมเมนต์นี้มาจากชาวจีนเขาคอมเมนต์ว่ามันน่าเศร้าที่ได้เห็นห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ต่างกันราวกับโลกทั้งใบขอให้ประเทศลาวโชคดี คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันตกใจมากที่ถนนในลาวแย่มาก คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแม้แต่เครื่องชาร์จก็ยังใช้งานได้ โอ้พระเจ้าช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณคงไม่อยากปิดมันหลังจากดำน้ำหรือจากประสบการณ์ครั้งก่อนๆใช่ไหม ดูเหมือนว่าอีฟจะรอดชีวิตจากการผจญภัยครั้งนี้ได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ คอมเมนต์นี้บอกว่าเมื่อมองดูถนนที่ไม่ดีสายนี้เห็นได้ชัดว่าทางรถไฟจีนลาวมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการคมนาคม และการเดินทางของประชาชน คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าก่อจากเปรูมาร์คขอให้ถนนพาคุณไปสู่สถานที่อันน่าทึ่งขอให้ธรรมชาติ สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ และขอให้การผจญภัยเติมเต็มความสุขให้กับคุณ ขอให้การเดินทางของคุณเป็นไปด้วยความสุข ถ้าชื่นชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ